สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของชายแดนครับท่านก็ยังคงไปที่ละอุอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยฝั่งเมียนมานะครับท่านผู้ชมออกมาฟ่อๆนะเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยเตรียมเดือดร้อนได้เลยเตรียมเดือดร้อนได้เลยถามเตรียมเดือดร้อนได้เลยเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยเตรียมนะครับท่านผู้ชมไม่ใช้สินค้าไทยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเราจะหันมาบริโภคสินค้าในประเทศตัวเองอะไรประมาณนี้หลังจากที่โดนแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเด็ดขาดครับท่านชั่วกันเลยทีเดียวถามชั่วอะไรเจ้าเนี่ยตัดไฟนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการตัดเน็ตเพิ่มเติมแล้วอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ชายแดนเดือดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยถ้าเกิดแน่จริงนะเนี่ยท้าเว้ยเฮ้ยฝั่งเมียนมาท้านะครับท่านแน่จริงนะเนี่ยปิดชายแดนเลยอะไรประมาณนี้เฮ้ยหรือว่าเขาจะปิดแล้วก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าประชาชนชาวไทยเรียกร้องหรือไม่เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นนะอย่าปิดเลยนะอย่าปิดเลยนะแบบนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เกิดปฏิบัติการครับท่านยุส่งนะเนี่ยปิดไปเลยปิดไปเลยอะไรประมาณนี้โอ้ยก็หนักหน่วงอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านหลังจากที่แพทองธารนายกอิงนะครับท่านผู้ชมออกมาลั่นครับท่านหลังจากนักข่าวถามเนี่ยนายกอิงขามีอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยตอนนี้เมียวดี คนเมียนมาเนี่ยออกมาประท้วงประเทศไทยว่าเฮ้ยมาตัดไฟประเทศฉันได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นายกอิงบอกว่าอย่างไรจ๊ะโอ้ยคำตอบนี้โดนใจประชาชนทั้งหลายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอบว่าอะไรจ๊ะอ๋อไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะตอนนี้ฉันห่วงคนไทยก่อนเพราะว่าดิฉันนั้นเนี่ยเป็นนายกของประเทศไทยคนไทยต้องมาก่อน number one อะไรประมาณนี้ก็ได้ใจไปอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแกนนำม็อบบางคนนะครับท่านผู้ชมที่จัดม็อบฮารมฮารมเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้ยตั้งแต่ช่วงนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเคยออกมาครับท่านตอนนั้นม็อบราษฎรยังบูมอยู่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เดินมาละเดินมาถามเดินไปไหนเจ้าเนี่ยเดินมาจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าหวังจะเป็นการเคม็อบหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ออกมาเดือดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านเพราะว่านี้ตั้งเป็นข้อสงสัยอะไรประมาณนี้ว่าอะไรเจ้าเนี่ยโดยข่าวลือนะครับท่านผู้ชมสะพัดหนาหูเข้ามาถึงหูผมนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้ชายแดนไทยนั้นเนี่ยไปตัดไทยอะไรวะเนี่ยไปตัดไฟชายแดนเมียนมาแล้วอย่างไรถามเอามึงเดือดหา หอกดาบอะไรจะเนี่ยเฮ้ยชาวบ้านก็จะลำบากอะไรประมาณนี้เอ้าแล้วก็มีการตั้งคำถามกลับมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติไม่ทำแบบนี้นะเนี่ยฝั่งพม่ามันก็จะไม่มีการ อะไรวะเนี่ยขับไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทีนี้นะเนี่ยคนคนนั้นนะครับท่านผู้ชมที่จัดม็อบนั้นเนี่ยอย่างไรให้มันหลอมแหลมไม่ค่อยมีคนนะครับท่านผู้ชมโผเป็นห่วงนั้นเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้ชายแดนเขาจะอยู่อย่างไรอะไรประมาณนี้มันก็สวนทางกับนายกอิงนะครับท่านผู้ชมนายกอิงลั่นด้วยเฮ้ยคนไทยต้องมาก่อนนั้นเนี่ยเพราะว่าดิฉันเป็นนายกของประเทศไทยอะไรประมาณนี้แล้วเราก็สับสนงุนงงนะครับท่านผู้ชมพอไม่ตัดไฟก็โดนต่อว่าครับท่านพอตัดละจ้าก็โดนต่อว่านั้นเนี่ยแล้วเขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ฝั่งพม่านะครับท่านผู้ชมขู่ลั่นครับท่าน ประเทศไทยเตรียมเดือดร้อนได้เลยนะเนี่ยขู่ลั่นไว้ให้เตรียมจะปิดชายแดนอะไรประมาณนี้ลั่นนะครับท่านแบนสินค้าไทยทุกกรณีนะเนี่ยประเทศพม่าเว้ยทั้งหลายแหล่นะเนี่ยประชาชนชาวเมียนมาอย่าไปใช้เด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยประเทศไทยนะเนี่ยอะไรวะสินค้าไทยห้ามไปใช้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเนี่ยต้องทำแบบนี้ให้ประเทศไทยได้เกิดความสำนึกนะครับท่านผู้ชมบังอาจมาอย่างนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยถามบังอาจเรื่องอะไรจ๊ะบังอาจมาตัดไฟอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็งงครับท่านแล้วก็มานั่งนึกต่อนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันไม่ไปประท้วงมิงอองเลือก ไม่ใช่ มิงออนไลน์นะครับท่านผู้ชมเอ้ยทำไมเขาไม่ไปประท้วงอะไรวะเนี่ยผู้นำประเทศเขานะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านหลังจากวันนี้นะเนี่ยผมนั่งครับท่านนั่งแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าสับสนมึนงงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยได้ยินเข้าข่าวมานะครับท่านผู้ชมเข้าหูขวาทะลุหูซ้ายเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเรื่องอะไรจ้าเรื่องพลตำรวจเอกหญิงอะไรประมาณนี้หลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชม ได้เดินทางไปที่บ้านของคุณสุวัสดิ์ลิปตาพันลบครับท่านเนื่องในวันครบรอบวันเกิดอายุ70 ปีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินลงมาแล้วเดินลงมาถามเดินลงมาเป็นอะไรต่อจ้ะเนี่ยนักข่าวก็ได้ยื่นไมค์สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มานะเนี่ยก็ได้ไปเข้าสู่เรื่องของนายตำรวจใหญ่คนหนึ่งเฮ้ยโดยถามดร.ทักษิณนะเนี่ยเฮ้ยดร.ทักษิณนาย อะไรวะเนี่ยรู้จักนายตำรวจใหญ่คนนั้นไหมอะไรประมาณนี้ที่เขาเรื่องไล่บี้เรื่องชั้น14อยู่อ๋อรู้จัก เคยรู้จักเคยสนิทอะไรประมาณนี้เอ้าแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะก็บอกเลยไงว่าเคยสนิทอะไรประมาณนี้มันก็น่าจะจบไปตั้งแต่คำถามแรกแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะทักษิณชินวัตรก็บอกนะครับท่านผู้ชมผมนั้นเนี่ยรู้จักพลตำรวจหลายคนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกนี่ผมรู้จักหลายคนแต่พลตำรวจเอกหญิงคนนี้ผมไม่รู้จักกันเลยทีเดียวกูก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยมีพลตำรวจเอกหญิงด้วยเหรอวะเนี่ยเห็นแต่พลเอกหญิงนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้านี่หายข้องใจนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านออกมาเดือดนะเนี่ยเดือดเรื่องอะไรจ้าโดยเดือดนะครับท่านผู้ชมหลังจากทักษิณตัดขาดเสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยเปยไม่รู้จักพลตำรวจเอกหญิงตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้แล้วทักษิณโยนหน้าที่นายกอิงนะเนี่ยต้องตอบฝ่ายค้านซักฟอกลั่นไม่กังวลเปยไม่รู้จักพลตำรวจเอกหญิงหลังมีคนยื่นเอกสารลับชั้น14ให้เท้งหัวหน้าประชาชนนะครับท่านแจ้งความสัมพันธ์เสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยแค่คนเคยสนิทอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าตอนแรกผมก็ยังงงๆอยู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันคือใครวะเนี่ยคนนั้นมันคือใครอะไรประมาณนี้เสรีพิสุทธิ์ออกมายอมรับครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมออกมาเดือดโต้วุ่นครับท่าน ออกมาโต้กับทักษิณชินวัตรอย่างดุเดือดอะไรประมาณนี้นะเนี่ยบอกคงอัดนั่นมากจึงมาบูลลี่ตัวเขาเองเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องพลตำรวจเอกหญิงนะครับท่านแล้วก็เสรีพิสุทธิ์คุยโวนะเนี่ยยื่นซองชั้น14อะไรประมาณนี้ทักษิณเตรียมหนาวแน่กันเลยทีเดียวหาหนาวเรื่องอะไรจ๊ะโดยได้ทำการยื่นซองนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ซองงานแต่งหรือว่าซองงานศพแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมให้กับหัวหน้าพรรคประชาชนครับท่านใช่หรือเปล่าวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจลืมเอามาดูหน้าจอเมื่อกี้นะครับท่านอ๋อยื่นให้ หัวหน้าเท้งนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายในซองมีอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยเป็นซองเปล่าหรือเปล่าเว้ยเฮ้ยหรือว่าในซองนั้นมีเอกสารรับมากมายก่ายกองอะไรประมาณนี้บอกมาหน่อยได้ไหมนั่นเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินกันเลยทีเดียวเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอะไรจ๊ะเสรีพิสุทธิ์บอกนะครับท่านผู้ชมอ๋อไอซองที่ว่ามันคือซองเปล่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็นึกว่าจะมีทีเด็ดนะครับท่านโดยถ้าเกิดมีทีเด็ดนะครับท่านผู้ชมมันก็จะต้องมีตั้งแต่อะไรวะเนี่ยเรื่องคลิปนะครับท่านผู้ชมคลิปลับชั้น14ภาพถ่ายชั้น15ชั้น16อะไรประมาณนี้มันต้องมีออกมานานแล้วแล้วมีออกมาหรือยังจ้าโอ้ยคำพูดเป็นโลตอนโชว์ยังไม่ถึงขีดนะครับท่านผู้ชมแค่ซองเปล่าแค่กิมมิคครับท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมเจอจับโป๊ะครับท่านแค่กิมมิคนะเนี่ยเสรีพิสุทธิ์เฉลยเองครับท่านยื่นซองเปล่าให้กับหัวหน้าพรรคประชาชนนั้นเนี่ยซักฟอกชั้น14ชี้สุดารัตน์เกยุราพันธ์จัดให้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จัดอะไรให้ครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคึกคักอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในวงดินเนอร์ฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้มีทั้งคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมมีทั้งเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยตัวอดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมบอกมาซัดไว้เฮ้ยคุณนั่นเนี่ยมีอะไรวะเนี่ยเป็นสสมีสสแค่คนเดียวนะเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์เป็นตั้งอดีตผบ.ตร.อะไรประมาณนี้ลิอาจอยากจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยากจะคุมตำรวจเหลือเกินอะไรประมาณนี้ไม่ดูตัวเองหน่อยเหรอเนี่ยว่าตัวเองมีแค่เสียงเดียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมพ่ออดิศรเพียงเกตไม่ได้เอ่ยชื่อครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าสักพักโด่งอัตชัยอนันตเมฆนะครับท่านผู้ชมเจ็บจี๊ดเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโด่งอัตชัยนะเนี่ยสับเละเว้ยเฮ้ยตู่นาแกอยากได้ตำแหน่ง คุมตำรวจอะไรประมาณนี้มหาไทยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มีแค่1สสมีแค่เสียงเดียวตัวคนเดียวนะเนี่ยแล้วแบบนี้จะเป็นได้อย่างไรโดยถ้าเกิดสมมตินายกอิงนะเนี่ยให้ตำแหน่งไปอะไรประมาณนี้เสียงเดียวแล้วสุวัสดิ์ลิปตาพันลบเขาจะทำอย่างไรเว้ยเฮ้ยเขามีสสในมือมากกว่าคุณเยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้มันก็ต้องดูเลเวลตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเสรีพิสุทธิ์เป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยตอนนี้เป็นความหวังหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมของบรรดาลอดช่องสลิมทั้งหลายแหล่ครับท่าน ทักษิณมันต้องไม่รอดแน่เลยมันต้องไม่รอดแน่เลยเรื่องอะไรล่ะจ๊ะเนี่ยชั้น14ชั้น15นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วน้องหนูมองว่ารอดไหมจ๊ะรอดนะครับท่านผู้ชมเพราะทักษิณนั้นเนี่ยเป็นผลของการกระทำนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เหมือนกับผมเดินแล้วครับท่านเดินไปไหนจ๊ะเนี่ยเดินไปโรงพยาบาลเว้ยเฮ้ยป่วยเป็นไข้นะครับท่านผู้ชมไม่สบายเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอะไรก็ว่าไปครับท่านหน้าที่ของผมคือไปโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหน้าที่รักษานั้นก็คือหน้าที่ของหมอนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้จะส่งผมไปอยู่ชั้น18ชั้น19หรือว่าชั้น20นั้นก็ไม่มีปัญหาเว้ยเฮ้ยส่งไปได้ทุกชั้นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยหวังว่าจะโค่นทักษิณลงเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วคิดว่าจะลงไหมจ๊ะถ้าเกิดลงนะเนี่ยให้อมขี้มาบ้วนหน้าใส่ผมได้เลยนะครับท่านผู้ชม ดีเปล่าวะ มันก็ไม่น่าจะดีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเขาจะกล้าทำแบบนั้นหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจก็เป็นสถานการณ์ที่น่าตื่นตามตื่นตัวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมสุเทียบไม่ใช่สุเทียบไม่ใช่กูไปมั่วหมดแล้วได้อย่างไรวะเนี่ยสุเทียบไม่มีนะครับท่านผู้ชมสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านเดือดนะเนี่ยออกมาครับท่านทวงบุญคุณด้วยเฮ้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลืมไปแล้วเหรอเนี่ยใครเป็นคนปั้นนายกใครเป็นคนทำให้คุณได้เป็นนายกถ้าเกิดไม่มีสุเทพนะเนี่ยอภิสิทธิ์อีกร้อยชาตินะเนี่ยน้ำหน้าอย่างคุณก็ไม่มีวันได้เป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมาจากไหนจะเนี่ยมาจากมติชนส่งเข้าประกวดนะครับท่านสุเทพครับท่านโผลั่นนะเนี่ยทวงบุญคุณนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เป็นข่าวเก่าสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมลั่นนะเนี่ยสุเทพเป็นคนลงมือปั้นอภิสิทธิ์มาเองกับมือครับท่านปื้ยเป็นอย่างไรเจ้าเนี่ยโดยเมื่อประมาณปี 42 43 นะครับท่านผู้ชมสุเทพเคยบอกนะเนี่ยเฮ้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะเนี่ยสมควรจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าตอนนั้นอภิสิทธิ์อายุประมาณ 34 35 นะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าปี 35 หรือว่าปี 41 42 แล้วไม่อาจแน่ใจเฮ้ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับท่านเนี่ยผมมองวนตอนเนี้ยลุงกำนัน ผมมองว่าอย่างนี้ผมมองว่าอายุไอ้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเนี่ยมีความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตภายภาคหน้าและผมเห็นสมควรว่านั้นเนี่ยเขาควรจะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สักอายุประมาณ 42 43 และเป็นอย่างไรต่อจ้าสุเทพก็ผลักดันได้นะครับท่านผู้ชมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเนี่ยขึ้นเป็นนายกไม่ใช่ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ครับท่านเมื่ออายุ 41 ปีนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการลงแข่งกันนะครับท่านผู้ชมรอบแรกเมื่อปี 46 ครับท่าน 2546 อะไรประมาณนี้มาแล้วจ้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบัญญัติบรรทัดฐานอีกคนหนึ่งจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเนี่ยแพ้ไปด้วยคะแนนเสียงเพียงฉิวเฉียดนะครับท่านผู้ชมขาดสสอีกแค่4คนนั้นเนี่ยที่จะโหวตให้ในการเป็นหัวหน้าพรรคตอนนั้นสุเทพเดือดมากเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยใครมาบังอาจผลักหลังกูวะเนี่ยเฮ้ยอยากจะผลักดันอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากนั้นครับท่านบัญญัติบรรทัดฐานนะครับท่านผู้ชมขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้เมื่อปี 46 เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าปี 48 ทักษิณชินวัตรยุบสภานะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่อะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นจ้าไอ้ ประชาธิปัตย์พ่ายแพ้ยับเยินพังคาลูปี๊บนะครับท่านผู้ชมแพ้แบบชินชานะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็แพ้ตลอดมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไทยรักไทยในขณะนั้นครับท่านได้คะแนนเสียงนะครับท่านผู้ชมได้สสไปถึง377เสียงครับท่านในขณะที่ประชาธิปัตย์ล่ะจ้าจำไม่ได้ว่า130กว่าเสียงหรือว่า120กว่าเสียงนะก็ไม่อาจแน่ใจมันช่างน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยร้องน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าหลังจากนั้นก็มีวาทกรรมนะครับท่านผู้ชม เผด็จการรัฐสภาอะไรประมาณนี้เอาก็ว่ากันไปก่อนนะครับท่านหลังจากนั้นทักษิณชินวัตรโดนยึดอำนาจรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมทีนี้ สุเทพก็ไม่รู้ว่าส่งอภิสิทธิ์เข้าประกวดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในการเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ไม่มีคนมาชิงนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายอภิสิทธิ์ได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าหัวหน้าพรรคก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อเลขาธิการพรรคนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็รู้สึกว่าจะมีการเสนอชื่อไม่รู้ว่านิพนธ์บุญญามณีหรือว่าใครสักคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนามสกุลบุญญามณีส่งไป4คนครับท่านไม่รู้ว่า พ่อของเอกนัฏมีการส่งไปด้วยหรือเปล่านามสกุลพร้อมพันธ์ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าแน่ใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแน่ใจว่าอะไรจ้าแน่ใจว่ามีสุเทพเทือกสุบรรณอยู่ในนั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมในการที่ส่งเป็นเลขาธิการพรรคอะไรประมาณนี้โดยเลขาธิการพรรคนะครับท่านผู้ชมตำแหน่งก็ใหญ่พอๆกับหัวหน้าพรรคกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเปรียบเสมือนหนึ่งกับว่าเป็นแม่บ้านของพรรคการเมืองอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าอีก 3-4 คนนั้นเนี่ยที่อภิสิทธิ์ส่งชื่อเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมสอนถอนตัวสุเทพเทือกสุบรรณได้มาแล้วเฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาเป็นอะไรจ้าได้มาเป็นเลขาธิการพรรคนะครับท่านผู้ชมทีนี้ทำไปทำมาเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยก็ได้ไปจับมือกับเนวินนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอดีตสสกลุ่ม16อะไรประมาณนี้หลังจากที่เคยมีปัญหาคาราคาซังกับเนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่เนวินอภิปรายอะไรประมาณนี้นะเนี่ยในกลุ่มสสกลุ่ม16นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนั้นชวนหลีกภัยครับท่านถึงขั้นต้องยุบสภากันเลยทีเดียวนะเนี่ยปมที่ดินสปก 4-01 นะครับท่านผู้ชมที่จะเอาไปให้คนจนทำกินอะไรประมาณนี้สุดท้ายสืบไปสืบมาครับท่านทั้งคุณเฉลิมทั้งคุณเนวินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสืบไปสืบมาเจอไว้ค่อยเจออะไรจ้ะเนี่ยเจอว่ามีการจะเอาไปให้สสภูเก็ตไม่ใช่คนภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมที่เป็นเศรษฐีนีเศรษฐีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมและเป็นอะไรต่อจ้าเรื่องอื้อฉาวกันเลยทีเดียวส่งผลให้ตอนนั้นนั้นเนี่ยชวนหลีกภัยต้องทำการยุบสภานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เรื่องเดียวกันเลยทีเดียวครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้นจ้าเฮ้ยเรื่องนั้นช่างมันก่อนนะครับท่านผู้ชม ทีนี้อภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเมื่อประมาณปี 51 หรือว่า 52 ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมผ่านมาครับท่านก็มีการตุ้มๆตามๆอะไรกับคนเสื้อแดงนะครับท่านผู้ชม 52 53 54 ทีนี้มั่นใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยสุเทพเทือกสุบรรณถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมเคยออกมาลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดการเลือกตั้งรอบนี้นะเนี่ยแพ้ทักษิณแพ้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรสุเทพจะไปขุดหลุมอยู่ขุดรูอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้ายิ่งลักษณ์มานะครับท่านผู้ชมหาเสียง 44 วันครับท่านได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมด้วยวัยประมาณ 44 ปีอะไรประมาณนี้ได้คะแนนเสียงไปถึงได้สสไปประมาณ 260 คนนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าเกิดรอยร้าวนะครับท่านผู้ชมรอยปีในประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยหลังจากที่ปี 62 หรือเปล่าว่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากประยุทธ์บัญชีอำนาจครับท่านทีนี้ได้มีการหาเสียงนะเนี่ยที่พังงาเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยนี่สุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านได้เดินทางลงไปหาเสียงหลังจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกหมดเวลาเกรงใจประยุทธ์แล้วครับอะไรประมาณนี้ผมพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วประยุทธ์นะเนี่ยผมไม่เกรงใจแล้วหมดเวลาเกรงใจประยุทธ์ส่งผลให้สุเทพเทือกสุบรรณเดือดนะครับท่านผู้ชมขึ้นเวทีมาแล้วตอกแตก มาทำอะไรจ้ะเนี่ยมาทวงบุญคุณอภิสิทธิ์นะครับท่านขึ้นเวทีปราศัยเป็นภาษาใต้แล่งตายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอภิสิทธิ์ตอนนี้อยากจะเป็นนายกจนตัวสั่นเลยใช่หรือไม่ตอนนี้หันไปเข้าร่วมกับระบอบทักษิณแล้วหรือเปล่าตอนนี้ทักษิณส่งจะส่งให้อภิสิทธิ์เป็นนายกใช่หรือไม่มึงลืมไปแล้วหรือเฮ้ยมึงอยากจะเป็นนายกจนข้ามหัวกูไปแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าก็โดนนายหัวชวนหลีกภัยซัดกลับนะครับท่านผู้ชมสาธิตวงหนองเตยซัดกันไปซัดกันมาอะไรประมาณนี้เฮ้ยเหตุการณ์นี้เกิดหลังจากอะไรวะเนี่ยการ shutdown Bangkok นะครับท่านผู้ชมของไอ้พวกกลุ่มกปปสที่นำโดยสุเทพแล้วก็ดาราสลิมลอดช่องอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าปริแตกนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ครับท่านถึงกับการเอาอะไรวะเนี่ยอวสานนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นพรรคก็ต่ำเตี้ยเรียดินอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสักพักมาแล้วเว้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยนายหัวชวนนะครับท่านได้เคยออกมาโอภาปราศัยนะเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณ เอ้ยหรือว่าไม่พูดชื่อไม่แน่ใจนะเนี่ยเฮ้ยใครก็ตามนะเนี่ยที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์แล้วหันมาด่าประชาธิปัตย์แบบนี้นะเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการด่าบุพการีตัวเองนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็แตกดังเพ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์ครับท่านตอนนี้ก็ยังเป็นที่ถามไถ่นะเนี่ยเฮ้ยว่าตอนนี้นะเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะเนี่ยเขาดีกันหรือยังนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านสุเทพออกมาทวงบุญคุณนะเนี่ยอภิสิทธิ์มึงอยากจะเป็นนายกจนข้ามหัวกูไปแล้วใช่ไหมอยากจะไปจับมือกับระบบทักษิณแล้วหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ ก็เป็นนักปั้นนายกอีกหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงกำนันก็หมดราศีครับท่านหรือว่าไม่หมดวะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าไปทำเกี่ยวกับระบบศึกษาอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมคาดอย่างนะครับท่านเฮ้ยไอ้ม็อบคปทนะเนี่ยตามจริงมันก็มีมาตั้งแต่ก่อนม็อบกปปสแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยมันก็มาประท้วงเฮลเฮลส้นตีนส้นมืออะไรกันตั้งแต่ปี5556แล้วอะไรประมาณนี้ได้มีการรวมตัวกันอะไรประมาณนี้หลังจากผมไปหาข้อมูลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ม็อบเข้าตาจนครับท่านคปทนั้นเนี่ยถึงขั้นต้องออกมาแปะเลขบัญชีขอรับเงินบริจาคนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากปัญหาเรานั้นเนี่ยเราต้องใช้เงินสู้คดีที่มีมาตั้งแต่ปี56อะไรประมาณนี้เรื่องอะไรจ๊ะ เรื่องอะไรวะก่อม็อบส้นตีนส้นมืออะไรของพวกมันนั่นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงินจำนวน 350,000 บาทนะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยวอนได้ไหมวอนได้ไหมถามวอนส้นตีนนะพวกมึงไงไม่ใช่โอ้ยอีกแล้ววอนบริจาคอะไรประมาณนี้ตอนนี้น่าจะเจ็บใจนะครับท่านถามเจ็บใจอะไรวะสุเทพก็ไม่มานะครับท่านผู้ชมดาราสลิมก็หมางเมินน่ะชวนหลีกภัยก็ไม่โผล่ไปเลยนะเนี่ยสำหรับม็อบอะไรวะเนี่ยกาลีบ้านกาลีเมืองม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าโอ้ยยิ่งอยู่ยิ่งแย่นะครับท่านผู้ชมหลังจากผมได้เห็นม็อบพม่านะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าม็อบ 5,000 จาร์ดอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าข่าวลือนะครับท่านผู้ชมได้รับค่าจ้างแล้วได้รับค่าจ้างคนละเท่าไหร่จ้าพวกที่มาม็อบได้รับค่าจ้างคนละ 5,000 จาร์ดถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ80 บาทนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านเฮ้ยมีใครหนุนหลังหรือเปล่านะเนี่ยกลุ่มรัฐจุดๆอะไรหนุนหลังหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติการจะจัดม็อบที่ประเทศเมียนมาหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมจะต้องขออนุญาตรัฐบาลจุดๆเขาก่อนอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านตั้งเป้าไว้อย่างสูงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยประชาชนจะต้องมาประมาณ 3,000 คนถึง 10,000 คนสุดท้ายมาเท่าไหร่จ้ามากันถล่มทลายทะล่วงทะโลยนะครับท่านผู้ชมชนิดที่ว่าคปท.เห็นแล้วใจฟูถามใจฟูเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเฮ้ยคนกูเยอะกว่ามันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าม็อบนั้นเนี่ยนับจำนวนได้ประมาณ30 กว่าคนถึง40 คนอะไรประมาณนี้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้า รู้สึกว่าพม่านะครับท่านผู้ชมจะเนรเทศพวกจีนเทาพวกอะไรวะเนี่ยไทยเทาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม 50,000 60,000 คนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยออกจากประเทศหลังจากโดนตัดไฟแก๊งคอเซ็นเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นายกอิงก็ได้หน้าไปเต็มๆครับท่านได้หน้าเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยหลังจากนักข่าวไปถามเมียวดีเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเนี่ยสุทธิชัยหยุ่นก็เอามาพูดแล้วเฮ้ยคนเมียวดีเอ้ยนายกไม่สนใจเมียวดีประท้วงคนเมียวดีคนพม่าประท้วงแล้วก็มีแคปชั่นดิฉันเป็นนายกคนไทยนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้สุทธิชัยหยุ่นนะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงยับเยินคารูบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ถูกแล้วเว้ยเฮ้ยหรือว่าจะต้องให้ไปสู้รบจะต้องให้ขี่ช้างด้วยไหมอะไรประมาณนี้เฮ้ยรอบนี้ฉันไม่ชอบนายเอ้ยฉันไม่เคยชอบนายกอิงนะเนี่ยแต่ว่ารอบนี้เอาคะแนนไปนะครับท่านผู้ชมโอ้พูดแบบนี้นะเนี่ยเอาใจไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเนี่ยระหว่างเรื่องพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับทักษิณชินวัตรทักษิณก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวฮะ พลตำรวจเอกหญิงเหรอผมไม่รู้จักอะไรประมาณนี้เป็นการแซะกลับนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมก็เฮ้ยแซะใครวะเนี่ยไม่รู้นะเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเสรีพิสุทธิ์ออกมาเดือดนะเนี่ยเขามีการเย้ยมาถึงผมนะเนี่ยว่าเป็นพลตำรวจเอกหญิงอะไรประมาณนี้โอ้ยออกมาเฉลยซะแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงอะไรนะครับท่านผู้ชมอันนั้นเขาเป็นรุ่นใหญ่ครับท่านจะตีกันอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ลืมรีวิวไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้สั่งซื้อได้โดยการ add ไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคลิกลิงก์ไลน์ ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดที่ใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะตอนนี้มันก็จะมีพวกออกมาบอกนะเนี่ยไอช่องนี้มันจ้างคนมาดูนะเนี่ยมันจ้างคนมาดูมันจ้างคนมากดไลค์กดแชร์ก็ไม่รู้ว่าจะไป ต่อคอนกับพวกนี้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมพูดจนเหนื่อยแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม